สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับเราอีกแล้วครับนะ ช่องของเกษตรก้าวนําทางนะครับ วันนี้ ก็ มาตามคำขอ <laughs> มาตามคำขอเลยนะครับ ก็มีอ่า คอมเมนต์นะคอมเมนต์หนึ่งนะครับที่ อ่า เอฟ ซี ได้แนะนำมานะครับนะให้ผม อ่า ดู นะครับ พริกกับเกลือ กับมนต์สวรรค์ นะพริกกับเกลือกับมนต์สวรรค์ว่าอยู่ในสายเดียวกันหรือเปล่า เอ้ย อันนี้ <laughs> ทีแรก ทีแรกผมได้รับข้อความนี้นะผมอยู่ข้างนอกนะไม่ได้อยู่บ้านไปทำธุระนะครับอยู่ข้างนอก ผมก็นั่งคิดอยู่ในรถนะ เอ เอฟ ซี นี่แกล้งผมหรือเปล่า หรือว่าหรือว่าจะอ่าล้อผมเล่นนะครับนะ ก็เพราะผมคิดผมคิดโดยที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ดูภาพนะคิดมาในรถนะคิดมาก็คิดคิดมาเรื่อยๆ <laughs> ก็เลยว่าเอ๊ะ พริกกับเกลือนะครับนะ เขาอยู่ในโซนเดียวกันกับสาวน้อยป่าแป้ง ส่วน มนต์สวรรค์เนี่ย มนต์สวรรค์น่ะคือไม้หน้าเทพนะฮะ ไม้หน้าเทพนะ มันจะมันจะมาอยู่ในสปีชีส์เดียวกันได้ยังไงนะครับ <laughs> ผมก็คิดแบบว่ามันเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ก็คือคิดอยู่ในใจมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปแบบไหน นะ จะจะทำคลิปแบบไหนที่จะให้ท่านผู้ชมอ่ะ เข้าใจนะครับเข้าใจว่า <laughs> มันเป็นแบบไหนก็เลยกลับมาถึงบ้าน นะพอกลับมาถึงบ้านแล้วก็ได้ได้เปิดเข้าไปดูในรูปนะครับนะในรูปนะ อ่าอันแรกเลยผมเข้าไปดูก่อนเลยคือมนต์สวรรค์นะครับเข้าไปดูก่อนเลยคือมนต์สวรรค์นะครับ เพราะว่าผมเคยเห็นแล้วพริกกับเกลือเป็นยังไงเคยเห็นแล้วนะครับ ก็เข้าไปดูก่อนเลยมนต์สวรรค์แต่พอดูไปดูมาเอา มันมีความเป็นไปได้นะ นะมันมีความเป็นไปได้นะครับนะ จริงหรือเปล่าว่าอยู่ในสปีชีส์เดียวกันนะครับนะจะจริงหรือไม่จริงนั้นเดี๋ยวไปดูกันฮะเดี๋ยวเราเล่าถึงพริกกับเกลือก่อนนะพริกกับเกลือก่อนว่าเป็นยังไงนะครับนะอ่ะมาเริ่มกันที่พริกกับเกลือก่อนนะฮะนะครับนะพริกกับเกลือก่อนนะในกลุ่มของพริกกับเกลือนั้น นะครับ ในกลุ่มของพริกกับเกลือนั้นนะครับนะ จะมีสาวน้อยป่าแป้งฮะ นะจะมีสาวน้อยป่าแป้งนะครับนะ ส่วนของสาวน้อยป่าแป้งนั้น ก็จะออกจุดขาว นะครับนะมีมีมีจุดแดงนะมีจุดแดงนะครับมีจุดแดง แล้วก็ทรงใบเขาจะเป็นหางเต่าฮะมันจะเป็นทรงใบหางเต่านะครับนะนะครับแล้วก็บ่าใบจะสูงพอสมควรที่จริงแล้วพูดถึงว่าสาวน้อยป่าแป้งตอนนี้มีเยอะพอสมควรนะที่ไหนก็มีนะที่ไหนก็มีนะครับก็คงจะไม่พูดอะไรเยอะนะครับนะต่อมานะครับในกลุ่มเดียวกันก็จะเป็นยาไอถมยาป่าแป้งนะ ถมยาป่าแป้งนะที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับส่วนถมยาป่าแป้งนั้นก็จะเป็นทรงเดียวกันกับสาวน้อยป่าแป้ง แต่ แต่ก็คือว่าในจุดนั้นในจุดสีแดงและจุดสีขาวนั้นในจุดสีขาวเนี่ยจะมีอมชมพูหน่อยๆฮะนะในจุดสีขาวจะมีอมชมพูหน่อยๆแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นจุดใหญ่เป็นเม็ดใหญ่พอสมควรนะแทบจะไม่ถือว่าเป็นเม็ดอ่ะ มันเป็นมันเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นจุดแบบ เลอะๆเลยก็ว่าได้ <laughs> ใหญ่พอสมควรนะครับนะแล้วสีแดงเขาจะมีน้อยฮะสีแดงค่อนข้างจะมีน้อยแต่ว่าเป็นสีแดง อ่า เม็ดใหญ่เลยนะครับนะ นะครับยาถมนะครับนะหรือว่าถมยาป่าแป้งตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับนะ อันดับอันดับต่อมาเลยนะอันดับต่อมาเลยก็คือนะครับนะพริกกับเกลือ นะไอเนี้ยไอเนี้ยตัวปัญหาก็คือพริกกับเกลือ <laughs> นะครับนะพริกกับเกลือนะครับก็พริกกับเกลือจะเป็นเป็นบอนใบกลมแล้วฮะตัวนี้ออกทรงใบกลมนะแล้วก็เป็นบอนใบยับยับหน่อยนึงก็ซื้อทรงร่มแล้วก็จะเป็นทรงร่มคล้ายๆกับพวกอ่า พญามนหรือว่าพวกอ่า กลุ่มของ กลุ่มของบอนใบกลมอะนะครับนะแต่ว่าใบกลมชนิดนี้เป็นใบกลมใหญ่นะนะไม่ใช่ตระกูลหมอนะตระกูลหมอจะเป็นใบกลมเล็กถูกต้องไหมแต่พวกนี้จะเป็นใบกลมใหญ่นะครับใบกลมใหญ่นะแต่ พอเรามาดูแล้วพริกกับเกลือน่ะ มีความคล้ายคลึงกับไอตัว มนต์สวรรค์เขียวนะ นะมนต์สวรรค์เขียวนะ พูดไปพูดมาถ้าพูดถึงมนต์สวรรค์เขียวอะ เราจะมาเราจะเอามาเป็นพริกกับเกลือได้เลยนะ เพราะว่ามันแยกแยะกันไม่ออกเลยฮะเพราะว่าแยกแยะไม่ออกเลยเพราะถ้าไม่กัดสีน้ำตาลเข้าไปนะถ้าไม่กัดสีน้ำตาลเข้าไปก็คือไม่ใช่มนต์สวรรค์นะฮะ นะเราสามารถพูดว่าเป็นพริกกับเกลือได้เลยนะครับนะแต่ว่าจุด จุดแต่ละจุดจะไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะเม็ดแต่ละเม็ดไม่เหมือนกัน แค่นั้นนะฮะแต่ว่าความแตกต่างถ้าพูดถึงดูรวมๆแล้วดูไม่ออกเลยนะครับนะมนต์สวรรค์เขียวกับ พริกกับเกลือนะดูไม่ออกนะ เพราะว่าทรงก้าน ถ้าพูดถึงมนต์สวรรค์จะเป็นก้านดำอยู่แล้วนะครับนะพริกกับเกลือก็เป็นก้านดำเหมือนกัน นะครับแต่ถ้าเกิดว่าบางต้นบางต้นหรือบางกอเนี่ยอาจจะมีดำดำจางๆนะ ดำสายบัวอะไรอย่างเงี้ยออกประมาณเนี้ยนะครับนะแต่ว่ายังยังถือว่าเป็นก้านดำอ่ะค่อนข้างที่จะดูกันยากอ่ะนะครับ ต่อมาฮะ มีอีกตัวหนึ่ง ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพริกกับเกลือนะนะครับนะ พญาสุโขทัยฮะ มีความเป็นไปได้สูงพอสมควรพญาสุโขทัยเพราะพญาสุโขทัย เขากัดพื้นสีน้ำตาลออกชมพูฮะ นะอ่ะกัดพื้นสีน้ำตาลออกชมพูนะพญาสุโขทัยนะครับนะ พญาสุโขทัยนั้นไม่ใช่สุโขทัยนะ ท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับนะพญาสุโขทัย จะเป็นอีกแบบหนึ่งจะเป็นบอนอีกแบบหนึ่งนะครับนะบอนในตับของ อ่าพญานะหรือว่าตับของ อะไรน่าจะเป็นตับของพญานั่นแหละนะครับนะแล้วอีกอันหนึ่งก็คือสุโขทัย สุโขทัยนะไม่มีพญาตัดพญาออกไปสุโขทัยน่าจะเป็นบอนใบยาวอยู่แล้วนะครับบอนใบยาวนะคนละอันกันนะคนละอันกันนะนะครับนะต้องเข้าใจก่อนเนี่ยอันนี้ต้องกระจ่างก่อน <laughs> ไม่งั้นไม่งั้นนะครับคอมเมนต์จะออกมาพอสมควรนะนะครับนะอ่ะ พญาสุโขทัยนั้นมีความเสี่ยงที่หลังจากพญาสุโขทัยเนี่ยสามารถที่จะไปเป็น มนต์สวรรค์นะสามารถที่จะไปเป็นมนต์สวรรค์ได้ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่าก็ว่าได้นะครับนะเพราะว่ามันมีพื้นพื้นใบเขาออกเป็นสีน้ำตาลแล้วอ่ะออกสีน้ำตาลอมชมพูแล้วอ่ะนะครับนะนะครับแล้วก็ทรงใบอะไรได้หมด มีแค่กระดูกเท่านั้นที่ไม่ใช่เพราะว่ากระดูกของเขาเขาจะออกเขาจะออกเป็นอ่า แทบจะไม่มีกระดูกอะนะครับนะแต่ว่าก็ยังเห็นเป็นเป็นร่องกระดูกอยู่ไม้พวกนี้จะเป็นร่องนะเป็นร่องกระดูกแต่ไม่มีกระดูกขึ้นมาให้เห็นชัดเจนเป็นแบบนูนๆไม่มีนะครับนะนะครับอ่าเนี่ยเห็นไหมฮะ แล้วหลังจากนั้นก็เราจะมาดูเลย มาดู อ่า มนต์สวรรค์เลย นะเรามาดูมนต์สวรรค์เลยนะครับนะ มนต์สวรรค์ แต่ว่ามนต์สวรรค์นั้นนะ จะเป็นบอนค่อนข้างกลมกลมพอสมควรใบกลมพอสมควรแล้วก็ใบเขาไม่ได้เป็นใบห่อนะมันจะเป็นใบแอ่นๆขึ้นข้างบนนะนะขอบใบอะไรเนี่ยเห็นชัดเจนมากนะครับนะ ส่วนจุดหรือว่าเม็ดนั้นจะเป็นเม็ดใหญ่นะครับนะมีเม็ดขาว แดงอมชมพูฮะแดงอมชมพูนะพื้นพื้นสีเขาจะเป็นสีน้ำตาล อ่าพื้นสีใบจะเป็นสีน้ำตาลแต่ตอนยังเล็กๆอยู่ก็คือเป็นเป็นเขียวเขียวเข้มเลยนะตัวนี้จะเป็นเขียวเข้มเลยนะครับนะก้านเป็นสีดำฮะตัวนี้ก้านเป็นสีดำนะครับนะนะเหมือนกันพริกกับเกลือก็เป็นก้านสีดำเหมือนกันทรงใบเหมือนกันแต่ว่ามนต์สวรรค์นั้นเนื่องจากเขาเป็นบอนเป็นบอนหน้าเทพนะเวลาเขาเวลาเขาออกมาเนี่ย เขาเรียกว่าเขาจะโชว์หน้าเขาจะโชว์หน้าใบเขาจะขึ้นชั้นอย่างนี้นะใบเขาจะขึ้นชั้นอย่างนี้ใบเขาจะโชว์หน้านะประมาณนั้นนะครับนะในกลุ่มของมนต์สวรรค์เนี่ยนะในกลุ่มของมนต์สวรรค์นะมอนหน้าเทพอ่ะก็จะประมาณ อ่าประมาณพวกอ่าศิลาคุ้มทองนะครับนะหรือว่าธาตุบางแก้ว นะจะในกลุ่มเดียวกันก็คือว่าอ่าเป็นบอนหน้าเทพอืมนะครับนะก็อยู่ในในสายบอนอ่า บอนที่ค่อนข้างมีราคาพอสมควรตัวนี้นะครับนะแต่ผมบอกว่าพริกกับเกลือ ราคามันแตกต่างกันนะแต่ว่าในส่วนของสปีชีส์ ในส่วนของพันธุกรรม นะ ในส่วนของพันธุกรรมมันอาจจะได้นะ ผมคิดว่าได้อะได้พอสมควรแหละใช่อะนะครับนะใช่นะเพราะว่าอ่ามนต์สวรรค์เขียวอะมันเหมือนเลย นะเหมือนไอ้พริกกับเกลือเลย <laughs> แล้วก็แล้วก็ท่านผู้ชมก็ไปหาดูเอาเองก็แล้วกันนะตัวนี้ผมเอามาอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เอามาวิเคราะห์นะเอามาแนะนำแล้วมาวิเคราะห์ แนวทางเฉยๆนะแนวทางเฉยๆนะครับนะเพราะ <laughs> ก็ไม่ได้กับว่าถึงว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่ว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ผมว่ามีความเป็นไปได้อันนี้ขอ confirm นะ <laughs> ขอ confirm เลยนะครับนะเพราะว่าผมดูรูปลักษณ์ทุกอย่างแล้วรวมๆแล้วเอาสองตัวนี้มาดูกันรวมๆแล้วนะและแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไอ้มนต์สวรรค์ตัวจริงที่ว่ากัดสีเนี่ยมาดูแล้วมันก็เป็นไปไม่ได้แน่นอนแต่ว่ามันมีมนต์สวรรค์เขียวด้วยไง เรื่องของเรื่องมันมีมนต์สวรรค์เขียวด้วยนะมนต์สวรรค์เขียวก็อาจจะ เวลาเราทำมันอาจจะแผงมาจากมนต์สวรรค์ตัวจริงนั่นแหละนะแต่มันออกเขียวมันไม่กัดนะมันไม่กัดสี แต่ว่าไอ้ตัวเขียวนั้นมันใช่เลยนะนะมันใช่มากๆนะครับนะเอาไปหาดูกันเองก็แล้วกันแต่ว่าตัวนี้ก็จะมีรูปให้ดูนะครับนะ <laughs> ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็มาย้ำมามามาตอบคำถามนะมาทำตาม คอมเมนต์ที่ เอฟ ซี ได้บอกให้ผมนะครับตัวนี้นะก็ถือว่าโอเคก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับตัวนี้นะเพราะว่าเราไม่มีข้อเปรียบเทียบเยอะแยะนะครับนะเพราะว่าส่วนของมนต์สวรรค์นะข้อมูลมันมันไม่อันนี้อยู่แล้วนะ บอนหน้าเทพอะส่วนมากมันจะไม่เหมือนใครนะไม่มีเป็นอันนี้ตัวตนจริงๆนะครับนะแต่ว่าบอนทั่วไปนะมันจะมีตัวที่เขาเรียกว่าตัวแปรตัวแปรเยอะแต่บอนบอนหน้าเทพเนี่ยมันจะมีของใครของมันของใครของมันเลยนะครับนะนะฮะมันจะไปเหมือนตัวนั้นไปเหมือนตัวนี้ไม่ได้แต่ว่าแนวทางที่มันจะเป็นไปเนี่ยที่เขาที่เขาส่งคอมเมนต์มาให้ผมเนี่ยผมบอกว่ามีความเป็นไปได้ อันนี้ confirm นะอันนี้ confirm <laughs> อ่ะแล้วก็ไปหาดูกันเองก็แล้วกันนะครับนะนะครับก็คลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ฮะนะจบเพียงเท่านี้นะครับนะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี ท่านใดอยากให้ผมทำอะไรนะครับนะ เปรียบเทียบตัวนี้กับตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้ <coughs> บอกมาได้เลย นะครับถ้าเกิดว่าเราหาข้อมูลได้เราก็จะมาเราก็จะเอ่อ เอามาเปรียบเทียบให้ฟังนะครับนะว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมหรือว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยมันไม่ใช่สปีชีส์เดียวกันนะมันไม่ใช่ อ่าในยีนเดียวกันนะครับ นะ ก็เราอาจจะพูดกันในแนวนี้แต่ว่าแนวความเป็นไปได้นะ เราก็จะมาพูดกันแต่ถ้าเกิดว่าหลักความเป็นจริงแล้วของที่ว่าเขาทำออกมานะครับนะในตระกูลที่เขาไล่ๆกันออกมามันอาจจะไม่ใช่เลยมันอาจจะไม่ได้เลยแต่ดูความเป็นจริงแล้วรูปลักษณ์สันฐานภายนอกเนี่ยมันใช่ อันนี้เราถึง confirm ไงนะครับนะคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้ท่านใดชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามฮะนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเรานะครับนะจะดำเนินคลิปตัวนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับตราบใดถ้ายังมีนะผู้ติดตามและผู้สนใจอยู่ <laughs> อ่ะโอเคคลิปนี้ไปก่อนฮะสวัสดีครับ